ส่งไปยัง ลงไป มันส่งมองคุย น้ำก็ไม่ลึก น้ำก็ไม่ลึกมาก เนี่ยปลาช่อนใช่ป่าวะ ปลาเลยวะ เชี่ยดูมันขยับน้ำดิ ปลาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ตีเข้าไปได้ มันก็ไม่ยอมกัดว่ะ กัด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 ใกล้ๆ โดนดิ โดนดิใส่แน่นด้วย <laughs> กัดใกล้ๆบอกแล้ว ยาง อย่าหลุดนะ ปลายางจัดเต็มครับผม กัดตึกแล้วส่งนะ เรียบร้อย <laughs> เนี่ยครับ โอ้ยปลาอ้วนๆทั้งนั้นกัดอย่างนี้บิดแน่นๆนี่ครับไซส์สวยเลยครับ ปลายางจัดเต็ม <laughs> เหยื่อยางจัดเต็ม โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ1แต้มอีก1แต้ม <laughs> น้ำโล่งๆครับลองดูหน้าเนี่ยลมมันเริ่มโยกครับปลาช่อนนะมันจะเอาทั้งใต้น้ำทั้งผิวน้ำใต้น้ำมันก็สนใจนะครับมันเล่นล่าเหยื่อแล้วเราก็หาเลือกเหยื่อที่แบบว่า ให้มันถูกทางมันนะ <laughs> ยังไงก็ได้ตัวครับผม นี่ เหยื่อยางจัดเต็มครับผม สุดยอดมากครับ